สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งน้อยเนาะครับ เดี๋ยวสิไล่เก็บตั้งแต่ฝั่งพู้นเลยครับ ไล่เก็บมาแล้วก็มาฮอดฝั่งนี้ครับ ว่าหั้นมายกคันเบ็ดแล้วลืมเอาโทรศัพท์มาอัดวิดีโอครับ โอ้ นี่ครับ ตัวแรกยามเช้า เมื่อคืนติดแค่สองตัวครับ น้ำกำลังมาครับ ปลาค่อบ่ค่อยใหญ่ปานใด ตัวน้อย พอดีนั่นล่ะ เฮ้ย ก็ขึ้นยากแท้น้อบัดนี้ นี่ครับ